Bike Nice shop เข้าใหม่เข้าใหม่หนึ่งคันเข้าใหม่หนึ่งคันนี่โอ้โหคันแรก Bike Nice shop คันแรก Bike Nice shop เรามาดูเลขไมล์เท่าไหร่ กุญแจสองดอก เลขไมล์เท่าไหร่ หกพัน กุญแจสองดอกเลขไมล์หกพันรถบ้านมือเดียว Book Service ครบ คันนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าคันแรก Bike Nice shop เลยนะครับผมเป็น Honda ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สิบเก้า แต่งหล่อเลยนะครับผมว่าแต่งแต่งประมาณเนี้ยโคตรหล่อเลยนะโคตรหล่อเลยและสภาพโคตรสวยเลยนะครับโคตรสวยเรามาดูรอบคันกันมาดูของแต่งด้วยนะไอ้โม่งแต่งมาของโมโตซ่านะผมว่าน่าจะแพงอยู่นะ อันนี้น่าจะแพงอยู่นะเรามีสติ๊กเกอร์ Bike Nice shop นะฮะไม่ชอบก็ลอกออกได้ <laughs> กระจกปลายแฮนด์แต่งมาครับกระจกปลายแฮนด์แต่งมานะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนี่ฮะบางคนหน้าสวยๆนะจานบงจานเบรกต้องไม่ไม่ต้องพูดถึงฮะสวยมากฮะสวยกิ๊บเลยยางเป็นยางเดิมโรงงานแต่แตกลายงานหมดแล้วก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ Bike Nice shop เขาจัดการให้อยู่แล้วนี่เขาบริการดีอยู่แล้ว ขอท่อสวยๆนะครับขอท่อสวยๆเครื่องสวยๆนะ รถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นอาจจะมีร่องรอยเนี่ยขนมงขนแมวเห็นบอกไม่รู้เห็นไหมเออ ประมาณนี้นะครับถังสวยมากนะถังเงาวิบวับวิบวับเลยนะครับผมท่อนะครับท่อแต่งมาด้วยนะท่อแต่งมาด้วยคอเชื่อมมาเลยนะครับเป็นฟูลเลยนะเชื่อมมานี่เลยแล้วก็ออกสองนิ้วก็งงทำไมออกสองนิ้ว <laughs> ก็ปลายท่อเป็น เอส ซี Project กากๆนะฮะ ปลายกระป๋องนะแต่ว่ารถสวยมากนะเบาะสวยๆไหม เบาะสวยๆเลยนะครับนี่สวยจัดนะ นี่เห็นไหมยางเป็นยางเดิมจากโรงงานดอกยังเหลือเยอะนะแต่ว่ามันแตกลายงานไปแล้วนะครับผมแต่ว่า Bike Nice shop ก็บริการดีอยู่แล้วนะจานวงจานเบรกใส่กิ้งนะไม่สึกเลยนะผ้าเบรกเต็มๆนะครับ swing arm สวยๆนะครับ swing arm สวยๆเลยนะครับมีท้ายสั้นแต่งมานะครับไฟเลี้ยวเดิมนะครับผมท้ายสั้นแต่งมาพับได้นะท้ายสั้นแต่งมาพับได้ สภาพโดยรวมสวยไหมสวยเลยนะสวยเลยโซ่สเตอร์เห็นไหมฮะโซ่สเตอร์เป็นโซ่สเตอร์เดิมจากโรงงานยังไม่เคยเปลี่ยนนะสเตอร์สวยๆเลยนะครับผมสเตอร์สวยๆ swing arm ฝั่งนี้ก็สวยจัดนะเครื่องฝั่งนี้ก็เป็นไงโอ้โหสวยๆเลยนี่ครับสวยๆไหม สวยเลยนะครับ นี่ชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับผม นี่อ่ะมีของแต่งใหม่นิดนึงครับกันรอยของ โมโลเทคไม่ใช่โมลิเทคเหรอ <laughs> ไม่เคยได้ยินนะประมาณนี้นะครับเรามีนะ อุดกระจกนะครับผมน็อตทองอุด อุดกระจกประมาณนี้นะเรามาดูฝั่งนี้ นะกาดหม้อน้ำไม่ได้แต่งมานะครับคันนี้นี่สภาพโดยรวมสวยไหมสวยนะ สวยเลยนะครับนี่จานวงจานเบรกทั้งสองข้างปั๊มสวยมากนะสวยมากนี่ เออโอ้โห หล่อนะ คันแรก Bike Nice shop นะครับผม กุญแจสองดอกครบ Big Wing นะครับ Honda Big Wing เรามาดู ไมล์ หกพัน อย่างที่บอกฮะ หกพัน มาสตาร์ทเครื่องกัน ระบบเครื่องระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถมือเดียวฮะ ไมล์ หกพัน ที่สำคัญนะ คันนี้ ฟรีดาวน์ไม่น่าเชื่อนะ <laughs> ฟรีดาวน์ผ่อน สี่พันเจ็ดร้อย ห้า ปีนะครับ หรือผ่อนผ่อน ห้าพัน กว่าๆนะครับ ผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผ่อน ห้าพัน กว่าๆแค่ สี่ ปีนะครับ ฟรีดาวน์ ออกรถศูนย์บาท ราคาเงินสดโคตรคุ้มเลย ราคาเงินสดนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท โอ้โห ประหยัดเป็นแสนนะ กับมือหนึ่งนะครับ แล้วก็ราคาราคาจัดไฟแนนซ์อยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมประมาณนี้นะ สวยมากนะครับ เงินสดลดได้อีกนิดหน่อยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พร้อมมาจบสดได้เลยนะ ลดได้อีกนะครับ ราคาดีมากและสภาพแบบนี้นะ สภาพแบบนี้นะ ปี สิบเก้า นะ คันนี้ปี สิบเก้า นะครับผม มา สนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับ Bike Nice Shop ยินดีให้บริการนะครับผม สนใจรุ่นไหนก็ลองทักมาดูนะครับ หรือสนใจรุ่นนี้ก็ทักมาได้เลยนะ หรือโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับผม add ไลน์เบอร์ผมก็ได้นะ ยินดีให้บริการ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะ ฝากไว้อีกหนึ่งคัน Honda ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับผม ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม ออกรถ ศูนย์ บาทนะครับผม ออกรถ ศูนย์ บาท คือ ศูนย์ บาทจริงๆนะครับผม โอเค คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ